Hello, welcome to Hear Lao Channel.
สวัสดีครับ เรื่องชายแดนไทยกัมพูชานี่ ต้องบอกว่ามีเรื่องให้เราคุยกันได้ตลอดจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ไม่เคยเงียบเลยนะคะ
ล่าสุดนี้ก็กลับมาร้อนๆกันอีกแล้วรอบนี้ต้นเรื่องมาจากคลิปข่าวที่เราได้มา ซึ่งมันน่าสนใจมาก
น่าสนใจยังไงคะ
คือมันมีครบทุกมุมเลยครับ ตั้งแต่ข่าวลือแปลกๆ ในโซเชียลฝั่งกัมพูชา
อือหือ
การตอบโต้แบบถึงพริกถึงขิงของนักการเมืองบ้านเรา
ค่ะ
ไปจนถึงเสียงจริง ๆ ของชาวบ้านที่ต้องอยู่กับสถานการณ์นี้ทุกวัน วันนี้เรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าครับว่า ตกลงแล้วเรื่องจริงกับเรื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่
น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเหมือนภาพต่อจิ๊กซอว์เลย แต่ละชิ้นส่วนมาจากคนละที่ แต่พอเอามาวางรวมกันแล้ว มันเห็นภาพใหญ่ของความตึงเครียดที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่าครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด
ค่ะ
มันมาจากอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาคนหนึ่ง ที่โพสต์ข้อความแล้วก็มีคนเอามาแปลต่อในฝั่งไทย
อ๋อ เริ่มจากในออนไลน์ก่อน
ใช่ครับ ใจความสำคัญเลยนะ คือเขาบอกว่าสมเด็จฮุนเซนโกรธมาก ที่ไทยเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางไว้ที่ชายแดนบ้านธรรมดาจังหวัดตราด
แค่เรื่องตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะคะ ถึงกับเป็นประเด็นใหญ่โตได้เลย
ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นครับ แต่รายละเอียดในโพสต์นี่สิครับที่ไม่ธรรมดาเขาบอกว่าฮุนเซนทรงพระกริ้วจนสั่นไปหมดแล้ว
ค่ะ
คือใช้คำได้อลังการมาก
โอ้โห
แล้วก็อ้างว่าได้สั่งการให้ฮิงบุญเฮียง ผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์ BHQ เตรียมกำลังพลให้พร้อม แล้วยื่นคำขาดให้ไทย 3 วัน ต้องรื้อตู้คอนเทนเนอร์ออกไปให้หมด ไม่อย่างนั้นจะส่งหน่วย BHQ บุกเข้ามาโจมตีทหารไทย ให้เกลี้ยงหรือให้ราบคาบกันไปเลย ฟังแล้วมันดูเหมือนบทหนังไปหน่อยไหมครับ
เกินจริงไปมากค่ะ และนั่นคือจุดที่น่าสนใจที่สุด การใช้ภาษาแบบทรงพระกริ้วจนสั่น หรือสั่งถล่มให้ราบคาบเนี่ย มันไม่ใช่ภาษาที่ใช้สั่งการในกองทัพจริงๆ
ครับ
แต่มันคือภาษาที่จงใจสร้างผลกระทบทางจิตวิทยา นี่เป็นเทคนิคคลาสสิกของสิ่งที่เรียกว่า สงครามข่าวสาร หรือ information warfare เลยค่ะ
อ๋อ
คือเป้าหมายหลักอาจจะไม่ใช่การเคลื่อนทัพจริง ๆ แต่เป็นการปลุกปั่นความรู้สึกของคนในชาติ แล้วก็เหมือนหยั่งเชิงปฏิกิริยาของอีกฝั่งไปในตัวด้วย
แล้วการที่เขาเจาะจงชื่อหน่วย BHQ นี่ มันมีความหมายพิเศษอะไรไหมครับ หรือว่าเป็นแค่หน่วยทหารทั่วไป
มีความหมายมากค่ะ การระบุชื่อหน่วย BHQ นี่สำคัญมาก เพราะนี่ไม่ใช่หน่วยทหารธรรมดา แต่เป็นหน่วยองครักษ์ส่วนตัวของฮุนเซนโดยตรงเลย
อ๋อ เป็นหน่วยพิเศษ
ใช่ค่ะ ขึ้นชื่อเรื่องความจงรักภักดีแบบสุดตัว แล้วก็ฝีมือการรบที่ดุดัน การเอ่ยชื่อหน่วยนี้โดยเฉพาะก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่า นี่ไม่ใช่คำขู่เล่นๆนะ นี่คือหน่วยที่ใกล้ชิดและไว้ใจที่สุดของผู้นำ
ครับครับ
มันเป็นการยกระดับคำขู่ให้ดูน่ากลัวและมีน้ำหนักขึ้นอีกหลายเท่าเลยค่ะ
พอเข้าใจแล้วครับ คือเป็นการใช้ทั้งภาษาที่เราอารมณ์ แล้วก็สัญลักษณ์ที่น่าเกรงขาม มาผสมกันเพื่อสร้างแรงกดดัน
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็ได้ผลนะครับ เพราะพอข่าวนี้แพร่มาถึงฝั่งไทยเท่านั้นแหละ ก็มีคนออกมารับลูกทันที คนที่กระโดดเข้ามาในเรื่องนี้แบบเต็มตัวเลยก็คือคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือที่เราเรียกกันว่าพี่เต้พระราม7
คาดเดาได้ไม่ยากเลยค่ะ ว่าปฏิกิริยาจะเป็นอย่างไร
ดุเดือดยิ่งกว่าฝั่งกัมพูชาอีกครับ พี่เต้ประกาศผ่านสื่อเลยนะว่า ได้หารือกับนายกหนู หรือคุณอนุทินชาญวีรกูลแล้วนะ
ค่ะ
ว่าต้องออกหมายจับทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเลย
หมายจับเลยเหรอคะ
และไม่ใช่แค่ออกหมายจับเฉยๆครับ แต่ต้องส่งทีมหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เข้าไปจับถึงพนมเปญให้ได้ พร้อมประกาศกร้าวว่าจะไม่มีการประนีประนอมอีกต่อไป
โอ้โห นี่คือการตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันในเวทีสื่อเลยนะคะเนี่ย
ยังไม่หมดครับ เขายังดึงเรื่องราวโศกนาฏกรรมในอดีตที่ศรีสะเกษมาพูดถึงด้วย
อืม
ทั้งเรื่องจรวด BM21 ที่เคยตกใส่ร้านสะดวกซื้อ หรือเรื่องที่ทหารไทยต้องเหยียบกับระเบิดจนเสียขา เพื่อตอกย้ำว่าไทยเราเจ็บมาเยอะแล้ว
ค่ะ เป็นการดึงอารมณ์ร่วม
แต่จุดที่ผมว่าพีคที่สุดคือคำประกาศส่วนตัวของเขาที่บอกว่าถ้าจับตัวฮุนเซนมาได้เมื่อไหร่ จะฝ่าวงล้อมเข้าไปถีบยอดหน้าสักทีหนึ่ง นี่คือคำพูดของนักการเมืองจริง ๆ นะครับ
นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการใช้ประเด็นชาตินิยมมาเล่นการเมืองค่ะ การใช้ภาษาที่แข็งกร้าว ดุดัน แล้วก็แบบบ้านๆแบบนี้ มันเป็นการสื่อสารโดยตรงไปยังฐานเสียงกลุ่มที่รู้สึกว่ารัฐบาลควรจะตอบโต้ให้รุนแรงกว่านี้
ครับ
การอ้างอิงถึงความเจ็บปวดในอดีต ก็เป็นการดึงอารมณ์ร่วมของคนในชาติ ส่วนการบอกว่าคุยกับนายกแล้ว ก็เป็นการสร้างความชอบธรรม แล้วก็ยกระดับความสำคัญของตัวเองเป็นในตัว
อืม
แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็สะท้อนแรงกดดันที่รัฐบาลต้องเจอจากกระแสสังคมภายในประเทศเหมือนกันนะคะ ว่าจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร
แต่ที่น่าแปลกก็คือ ในขณะที่เรื่องกำลังเดือดๆกันอยู่เนี่ย มันมีอีกกระแสหนึ่งในโลกออนไลน์ที่มองเรื่องนี้กลับตาลปัตรไปเลยครับ
ค่ะ
จากฝั่งที่บอกว่าเรากำลังโดนขู่ กลายเป็นว่าจริง ๆ แล้วกัมพูชาต่างหากที่กลัวเรา โดยเฉพาะตัวนายกอนุทิน
โอ้โหพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ แล้วเขาใช้อะไรมาสนับสนุนทฤษฎีนี้ล่ะคะ มันดูสวนทางกับข่าวลือแรกอย่างสิ้นเชิง
ครับ คนที่นำเสนอทฤษฎีนี้คืออินฟลูเอนเซอร์อีกท่าน ชื่อพี่ทอนไททันเขาชี้ไปที่ความเงียบผิดปกติบริเวณชายแดนครับ
ความเงียบเหรอคะ
เขาบอกว่าให้สังเกตดู ก่อนการเลือกตั้งเนี่ย ชายแดนจะวุ่นวายตลอด มีทั้งเผาป่า มีทั้งยิงปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ เหมือนการยั่วยุอยู่เรื่อยๆ
อือหือ
แต่พอผลการเลือกตั้งออกมาค่อนข้างชัดว่าพรรคภูมิใจไทยได้เป็นแกนนำรัฐบาลปุ๊บ เหตุการณ์พวกนี้เงียบหายไปเลย เหมือนปิดสวิตช์
เป็นการตีความจากสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น ซึ่งน่าสนใจมากค่ะ แล้วเขามีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนเพิ่มเติมไหมคะ
มีครับ เขาเชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เขาอ้างว่า ในยุคที่คุณอนุทินมีบทบาทสำคัญทางการเมืองเนี่ย ไทยเคยสามารถทวงคืนดินแดนที่เสียไป 40 ปีกลับคืนมาได้เกือบทั้งหมด
อ๋อ มีการอ้างอิงประวัติศาสตร์
เห็นกับตา เจอกับตัวมาแล้วเลยเกิดความเกรงใจและไม่กล้าแข็งข้ออีก เพราะรู้ดีว่าถ้าเริ่มก่อนอาจจะเจ็บตัวหนัก
ค่ะ
ทฤษฎีนี้ก็เลยสรุปว่าที่กัมพูชาออกมาโวยวายตอนนี้ จริง ๆ แล้วคืออาการของคนที่กลัวพ่อใหญ่หนู หรือนายกอนุทินนั่นเอง
สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงนี้คือ การต่อสู้กันของเรื่องเล่าหรือ narrative ค่ะ ในประเด็นเดียวกันแท้ๆ แต่มีคนสร้างเรื่องเล่าออกมาสองชุดที่ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง
ครับ
เรื่องเล่าชุดแรก วาดภาพให้เราเห็นภัยคุกคามที่น่ากลัว เพื่อปลุกเร้าความรู้สึกชาตินิยมและความโกรธแค้น
อืม
ในขณะที่เรื่องเล่าอีกชุดหนึ่ง วาดภาพให้เราเห็นความเหนือกว่าเชิงยุทธศาสตร์ และความน่าเกรงขามของผู้นำเราเอง เพื่อสร้างความมั่นใจและความภาคภูมิใจให้กับคนในชาติ
ครับผม
มันสะท้อนให้เห็นว่าในสงครามข้อมูลข่าวสารยุคนี้ ข้อเท็จจริงอย่างเดียวอาจไม่สำคัญเท่ากับเรื่องเล่าที่คนพร้อมจะเชื่อ
เรื่องราวมันดูเหมือนเกมการเมืองของคนใหญ่คนโต กับสงครามน้ำลายในโลกออนไลน์นะครับ แต่คนที่ต้องอยู่กับความไม่แน่นอนนี้ทุกวันคือชาวบ้านจริง ๆ ที่ชายแดน
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้ได้รับผลกระทบโดยตรงเลย
ซึ่งเสียงของพวกเขาก็เป็นอีกมุมที่สำคัญมากในเรื่องนี้ แหล่งข้อมูลของเรามีเสียงสัมภาษณ์ชาวบ้านที่จังหวัดสระแก้วครับ คุณป้าท่านหนึ่ง ชื่อคุณป้าสัตสิภา เขาไม่ได้สนใจเรื่องใครจะถีบหน้าใครเลย สิ่งที่เขาพูดคือความกังวลล้วน
เขาต้องการอะไรคะ
ๆ เขาฝากความหวังไปถึงรัฐบาลใหม่กับนายกอนุทิน บอกว่าขออย่างเดียวเลย ช่วยเร่งสร้างกำแพงชายแดนให้มันเสร็จเสร็จเสียที
อ๋อ
เขาบอกว่าอยากได้ความมั่นคง อยากรู้สึกอุ่นใจเวลาใช้ชีวิต ไม่ต้องคอยหวาดระแวง เป็นความต้องการที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมามากครับ
ซึ่งมันต่างจากวาทกรรมของนักการเมืองโดยสิ้นเชิงเลยมะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ที่สระแก้ว ที่สุรินทร์ก็มีคุณตาประยูนที่พูดเหมือนกันเป๊ะเลยครับ
ค่ะ
บอกว่าในเมื่อนายกมีอำนาจเต็มที่แล้ว ก็อยากให้จัดการสร้างรั้วให้มันจบไปเลย ถ้าฝั่งโน้นยังยั่วยุไม่เลิกก็ปิดด่านไปเลย จะได้รู้สำนึกกันบ้าง
นี่คือจุดที่น่าคิดมากค่ะ ในขณะที่คนในเมือง หรือนักการเมืองอาจจะกำลังถกเถียงกันในเรื่องนามธรรมอย่างศักดิ์ศรีของชาติ หรือเกมการเมืองระหว่างประเทศ
ครับ
แต่สำหรับคนที่ต้องนอนฟังเสียงปืน หรือกลัวคนลักลอบข้ามแดนเข้ามาในพื้นที่ของตัวเอง ความเป็นจริงในแต่ละวันของเขาคือเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินล้วนๆ
อืม
ข้อเรียกร้องเรื่องกำแพงหรือรั้ว มันจึงเป็นทางออกที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้มากที่สุดในมุมมองของพวกเขาแล้ว
และสิ่งที่ทำให้ความกังวลของชาวบ้านมันดูมีน้ำหนัก ไม่ใช่แค่การคิดไปเอง ก็คือภาพหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่เรามีครับ
ค่ะ
เป็นภาพเคลื่อนไหวในคลิปข่าวที่เห็นแล้วก็อดคิดไม่ได้จริงๆ
เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นภาพกองกำลังทหารกัมพูชาจำนวนมากครับ น่าจะเป็นร้อยนายเลยกำลังเดินลาดตระเวนเรียงแถวกันอยู่ในพื้นที่ป่าชายแดน
เป็นร้อยเลยเหรอคะ
คือตอนแรกที่เห็นก็อาจจะคิดว่าเป็นการลาดตระเวนตามปกติ แต่พอคนถ่ายคลิปเขาแพนกล้องไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าแถวทหารมันยาวมาก ยาวจนแบบสุดลูกหูลูกตาจริง ๆ ครับ
โห
มันทำให้เกิดคำถามในใจขึ้นมาทันทีเลยว่า นี่แค่ลาดตระเวนหรือกำลังจะไปรบกับใครทำไมกำลังพลถึงได้เยอะขนาดนี้
ภาพนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวจุดชนวนเลยนะคะ มันเชื่อมโยงทุกอย่างที่เราคุยกันมาเข้าไว้ด้วยกันหมดเลย
เชื่อมโยงยังไงครับ
ลองคิดดูนะคะ ข่าวลือเรื่องฮุนเซนสั่งเตรียมกำลังพล BHQ ถูกปล่อยออกมา
ครับ
พอมีภาพกองกำลังทหารจำนวนมากเดินลาดตระเวนแบบนี้ออกมา มันก็ยิ่งทำให้ข่าวลือดูน่าเชื่อถือขึ้นไปอีกในสายตาของคนทั่วไปใช่ไหมคะ
จริงด้วยครับ
พอคนเชื่อคนก็กลัว ความกังวลของชาวบ้านที่อยากได้กำแพงก็ยิ่งดูสมเหตุสมผลมากขึ้น
อืม
และภาพแบบนี้ก็กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับฝ่ายการเมืองอย่างคุณมงคลกิจ ที่จะเอาไปขยายผลต่อว่า เห็นไหมเขาเตรียมจะรบกับเราจริง ๆ เราต้องตอบโต้ให้หนัก
มันสร้างเป็นวงจรเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันสร้างวงจรของความตึงเครียดที่ต่างฝ่ายต่างก็เสริมแรงให้กันและกันไปเรื่อยๆ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเจตนาที่แท้จริงของการเดินลาดตระเวนครั้งนี้ คืออะไรกันแน่ อาจจะเป็นแค่การฝึกซ้อมตามวงรอบปกติของเขาก็ได้
จริงด้วยครับ มันเหมือนเป็นการยืนยันความกลัวของชาวบ้านให้เป็นรูปธรรมขึ้นมา พอเห็นภาพแบบนี้ความต้องการกำแพงมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกอีกต่อไป
ใช่ค่ะ
แต่มันคือความจำเป็นเร่งด่วนในสายตาของพวกเขาทันที
ถูกต้องค่ะ มันทำให้ข้อเรียกร้องเรื่องความมั่นคงปลอดภัยที่จับต้องได้ มีน้ำหนักมากกว่าวาทกรรมทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น
สรุปแล้ววันนี้เราได้เห็นภาพที่ซับซ้อนมากจริง ๆ นะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่โพสต์ของอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่ง มันลุกลามกลายเป็นการตอบโต้ทางการเมืองที่ร้อนแรง
ค่ะ
มีการสร้างเรื่องเล่าที่สวนกระแสขึ้นมาเพื่อสร้างความเชื่อมั่น และทั้งหมดนี้ก็วนกลับไปตอกย้ำความกังวลที่แท้จริงของคนในพื้นที่
อืม
ซึ่งถูกยืนยันด้วยภาพการเคลื่อนไหวกำลังทหารที่น่ากังวล มันเหมือนครูบกได้ที่พันกันยุ่งเหยิงไปหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ สถานการณ์นี้เป็นส่วนผสมที่ซับซ้อนระหว่างข้อมูลข่าวสาร การรับรู้ของผู้คน แล้วก็ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ โดยมีโลกออนไลน์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ทุกอย่างมันรุนแรงและแพร่กระจายเร็วขึ้นกว่าเดิมมาก
ครับ
สิ่งที่เราเห็นคือการปะทะกันของเรื่องเล่าหลายชุด ที่ต่างฝ่ายต่างก็พยายามช่วงชิงความเชื่อของผู้คนเพื่อเป้าหมายของตัวเอง
แล้วจากทั้งหมดที่เราคุยกันมา มีอะไรที่พอจะเป็นข้อสรุป หรือเป็นประเด็นให้เราได้คิดต่อบ้างครับ
ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดแบบนี้ค่ะ แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เรามีในวันนี้ ทั้งจากฝั่งการเมืองและชาวบ้าน ดูเหมือนจะมุ่งไปที่การแก้ปัญหาระยะสั้น
ครับ คือการตอบโต้
ใช่ค่ะ คือการตอบโต้ที่แข็งกร้าว และความต้องการกำแพงที่เป็นรูปธรรม แต่คำถามที่น่าขบคิดต่อไปคือ นอกเหนือจากกำแพงทางกายภาพและวาทกรรมที่แข็งกร้าวแล้ว การอยู่ร่วมกันอย่างสันติและมั่นคงในระยะยาวของผู้คนบริเวณชายแดนแบบนี้ มันต้องการอะไรจากทั้งสองฝ่ายกันแน่ เข้าใจทางวัฒนธรรม อาจจะมีประสิทธิภาพในการสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนได้ดีกว่าตู้คอนเทนเนอร์และคำขู่ก็เป็นได้ค่ะ นี่คือสิ่งที่น่าจะต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.